ค่ะคลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะ แม่บุญถิ่นก็มาดูนะคะ ว่าเขาแจกอะไรนะคะ
แม่ผู้ใหญ่
ลุงหวางครับนี่แหละ
แม่ผู้ใหญ่นะครับแม่ผู้ใหญ่
ไหนลุงหวางนะ
ลุงหวางได้ยังลุงหวางลุงหวางจ้าได้แล้วได้แล้ว
อร่อยไหมคะพี่หอนแล้ว
อร่อยอร่อยมากเลยอร่อยมากเลย
แม่พี
แม่พี่
อยู่บ้าน
ไปให้ถึงบ้านเลยนะครับเอาไปให้ถึงบ้านเลย
ตาแจกหนูนาค่ะ
บ่าวนก
แจกหนูนา
คิดว่าแจกอะไรแจกหนูหนูนะคะ
จะมาอีกนะเพราะว่ามีวันนี้
โอ้มาทีละชุดมาทีละชุด เกือบทุกคนเลยเกือบทุกคนเลยนะครับ อ่ะ เอาได้อีกแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณ
ทำไมพี่อ๋อได้หนูหนูจังเลย
คุณชอบหนู เอาขายขายขายหน่อยขายหน่อยขายหนูหน่อยเนาะประกาศขายหน่อยอ่ะ
พี่นโม
พ่อใส่คืนไปทำไมชื่อผมอ่ะเนี่ย
เอาหนูไม่ได้
เอาหนูไหมจ๊ะ ตาเอาหนูไหมจ๊ะ
ตาบอกหน่อยว่าต้องเข้าไปทางไหนเข้าไปทาง
หนูนาไปขายหนู
ยูทูบช่อง
พี่อ๋อพี่อ๋อ
ตาชาญ
อ้าว
ตาชาญก็ได้ช่องไหนช่องไหน
สั่งหนู VIP นะ
นี่ถ้าหนูนาไปขายหนูจะได้ขายดี
ตกลงผมมีสองกล่องเลยบ่
ใช่สามนี่ลุง
สามของลุงจิมมี่นะสามกล่องกินหมดไหมคะทำไมจะกินเหลือ
สามออเดอร์นะครับลุงจิม
รับรองว่าต่อไปนี้ลุงจิมมี่จะไม่ได้กินอีกเลย
ไม่ร้องแล้ว
มันเป็นน้อยใจเมื่อวานไม่ได้จะเป็นน้อยใจโอ้ยลุงจิมมี่เอ้ย
จัดให้เลยเนาะ
เออ เป็นคนที่แปลก
ของลุงจิมไง
สงสัยว่าจะให้กินจนเบื่อ
ๆเอาไปเลยกินจนเบื่อเลย
เขียนผิดบอกลูกกินสาม
ย่างบ่ท่านนะครับหลายคน
เป็น FC เขาเอง
ให้กินสามตัวเลย
ไหล
จ่ายให้น้องน้ำม
ไหนไหนเปิดหน่อยเอาแม่ผู้ใหญ่เปิดหน่อยนะมา
แม่ผู้ใหญ่เปิดหนู
แม่ใหญ่
เดี๋ยวเราขายหนูเดี๋ยว
ไปดูหนูแม่ผู้ใหญ่นะ
เดี๋ยว
มาอีกรอบนะครับผมสำหรับ
กล้องกล้องดูมาดิ อุ้ยน่ากินยังไงใส่โอ้ยมันใส่กระตอง
ไม่ได้กินวันนี้จัดไปสาม
เดี๋ยวประกาศหน่อยประกาศหน่อยถ้าหนูทำเองนี่ตัวอะไร
ผมรับมา
โอกาสได้ถามไหมเนาะ
ยังไม่รู้จักโฆษณาเลยไม่เคยดูโฆษณาเลย
จะมาวันนี้ไหมคะ
มาหนูทำเอง
รอก่อนเนาะ
200ถ้าพี่ทำให้
เดี๋ยวก็เป็นประเด็นเดี๋ยวก็เป็นประเด็น
พูดตาม
หลายคนอยู่นะพี่อ๋อก็มีพี่อ๋อก็มี
ถ้าพี่ทำให้250อะไรก็ว่าไป
นี่เป็นร้อยถ่าย
ให้ตาชาญบอกตาชาญบอก
มันมีโฆษณาใช่ไหมตาชาญ
ตาชาญบอกตาชาญบอก
เออ
อยาก
กินไปได้
หนูนี่ ติดต่อทางไหน
อาจารย์บอก
เบอร์
ก็ได้สามกล่อง
อยากได้ติดต่อทางไหน อ้าวจำเบอร์ได้เปล่า
นาแต่หนู VIP ใช่ไหมช่อง
วันนี้ทำ17ตัววันนี้นะ
ตัว17
นะคะ ถ้าใคร
อันนั้นหวยหรือเปล่า
สนใจหนูนาไปที่ช่องนาแต่นะคะ
ถ้าสนใจหนูนานะคะ
ใช่หนูนามีสอง อย่าสองแง่สองงามเลย
อันนี้ FC ก็สนใจจริงๆค่ะอยากได้
หนูนาต้องถาม
นาทีแล้วอันนั้นหนูพุ ครับสลับตาก็ลงที่เป็นเท่านี้นะครับแต่ของเพื่อนๆ
ถ้าสนใจนะครับ ถ้าสนใจต้องคอมเมนต์เข้าไปในช่อง
นาแต่
นาแต่หนูนาเอ้ย VIP เนี่ย
ฟาร์มหนู
ฟาร์มหนู VIP
ไปเอามาอีก
เป็นนาแต่ผมบอกว่า
ห้ากล่อง
ลองคอมเมนต์เข้าไปนะครับ
ไม่ได้เลยวันนี้
ไม่ได้สิให้คนช่วยไหมคะ ให้คนช่วยไหมคะ
ถ้ามาอีกรอบนึงเอาเบอร์โทร นาแต่ไม่ให้เดี๋ยว
โอ้ย 086 219 5680
ทำไม
219 5680 219 5680
อีกรอบ
หนูนา VIP
อีกรอบครับ
สองรอบแล้ว
อีกรอบนึงอีกรอบนึงจะได้ครบสาม
219 5680
ฟังไว้นะครับ
ถ้าใครสนใจหนูนานะคะ
แต่ว่าถ้าโทรไปมันก็จะง่ายดี
นี่ผมใจเรา เชียร์ลูกชายแล้วเริ่มเชียร์ลูกชายแล้วเนี่ย
ผมไม่ทันเบอร์โทร
เอานั่นเห็นไหมนั่นเห็นไหมคนเดียวนี่แหละ
086 219
086 219
หาพ่อได้24 ชั่วโมงเลย
5680
ไม่ได้
มีกันไม่ได้
ตาไปรับมาอีก
ไปแล้วนะจะไป
แล้วนะอีกรอบข้ามอีกรอบ
ได้อีกคลิปหนึ่ง
โอ้มีรอบ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สปันก็ขออนุญาตจบคลิป
ลง17ตัวนะพี่น้องเลย
ปากเปก็ยังไม่ได้เลย
ปากแปรมาแล้วมารอหนูแต่ไม่ได้หนูพี่
ชิดเมืองตะกี้นี่ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงคลิปขอแค่นี้ก่อนนะคะกดติดตามแม่บุญถิ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ